เปรียวสวัสดีทุกคนเด้อจ้า วันนี้เปียวก็จะมาทำอาหารนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ จะเข้าครัวก็ต้องพ่นหน้านะคะพ่นให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าเนาะค่ะใส่เครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่งแพงคักแพงแน่ค่ะ แต่แห่งบ่เฮ็ดให้หน้าตาดีขึ้นเลยค่ะ ยิ่งแพ้แล้วก็เหี่ยวย่นไปใหญ่เลยก็เลยเลิกใส่นะคะหยุดพักหน้าตาไว้สักพักนี่แหละค่ะทุกคนวันหยุดนี้เนาะค่ะก็เลยจะทำอาหารนะคะ ให้พ่อบ้านเนาะค่ะเปียวก็หุงข้าวจากเตาค่ะ มันเฮ็ดให้หอมอร่อยค่ะเปียวชอบกินไอจากเตานะคะหม้อหุงข้าวมีบ่มีค่ะ แต่หังอยากหุงจากเตาอะค่ะ ทุกคนเตาก็เก่าแน่เด้อจ้าเป็นบ้านเก่าซื้อบ้านเก่านะคะ ยังทันได้ถึงเวลาเปลี่ยนนะคะ เก็บเงินไว้จะพักก่อนนะคะจึงจะเปลี่ยนอันเตาใหม่ค่ะ ตอนนี้ยังใส่ได้อยู่น้อยนึงนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนวันหยุดของเปียวนะคะเปียวก็จะมาทำอาหารให้พ่อบ้านค่ะเปียวก็จะทำปอเปี๊ยะให้พ่อบ้านนะคะ วันนี้เปียวก็จะเตรียมผักสดแล้วก็วุ้นเส้นแช่น้ำไว้เอามาหั่นนะคะ ส่วนใบหอมเนี่ยเปียวก็ไปเก็บมาจากข้างนอกนะคะหน่อไม้แล้วก็มีอันเห็ดนะคะแล้วก็กินกาแฟไปด้วยค่ะ จะได้มีแรงทำอาหารนะคะ แล้วก็พ่นน้ำมันนิดหน่อยใส่กระทะนะคะ แล้วก็ตำสามเกลือแล้วก็ลงไปผัดกับเห็ดทั่วไปเหมือนคนอื่นนั่นแหละค่ะพริกไทยเปียวชอบโขลกเองเพราะว่าจะทำให้อาหารหอมอร่อยนะคะ เมนูของเปียวบ่ได้มีหยังมากมายนะคะ เปียวใส่แค่ซีอิ๊วขาวนะคะ ทุกคนแล้วก็ใส่เกลือใส่พริกไทยสามเกลือผัดนะคะ จะเฮ็ดให้หอมอร่อย ถ้าผู้ใดมักผงชูรสรสดีอิหยังก็ใส่ไปนะคะ เอาที่สะดวกเฮาเลยนะคะ ความหอมอร่อยก็จะขึ้นอยู่กับที่เฮาต้องการนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อเทียมนะคะ เปียวเฮ็ดให้พ่อบ้านนะคะ เพราะว่าพ่อบ้านบ่กินเนื้อสัตว์นะคะ นี่แหละค่ะทุกคนชีวิตในต่างแดนในวันหยุดนะคะเฮาก็จะเตรียมเฮ็ดอาหารไว้เพื่อที่จะให้พ่อกินในช่วงวันอันที่เฮาทำงานนะคะ จะได้บ่ต้องเสียเวลามาทำอีกรอบนึง เปียวก็จะทำให้พ่อบ้านกินนานๆทีนะคะอืมปอเปียะเพราะว่าเป็นอาหารที่ทอดนะคะ ก็จะมีน้ำมันหลายนะคะ เนื้อเทียมนี่ก็สุกมาแล้วนะคะ จะเป็นเนื้อเทียมที่ทำจากถั่วลันเตานะคะ เปียวเอามาผัดนะคะ ใบหอมนี่เอาใส่หลายแน่นะคะ เพราะว่าหัวหอมบ่มีนะคะ เปียวเฮ็ดเมนูอาหารแต่ละอย่างเปียวเน้นผักแล้วก็อีหยังที่มีอยู่ในตู้เย็นเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเปียวย่านผักเสียนะคะ หลังจากเฮ็ดอาหารเสร็จแล้วเนาะค่ะ เปียวก็จะมาทำความสะอาดทำเองทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะคือแม่บ้านในต่างแดนนะคะเฮาเฮ็ดเองทุกสิ่งทุกอย่างดูแลทุกสิ่งทุกอย่างนะคะด้วยตัวของเฮาเองก็จะบ่ค่อยมีเวลาว่างนะคะ ในวันหยุดเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้ล้างถ้วยล้างบ้วงเราทำอาหารให้พ่อบ้านดูดฝุ่นแล้วก็ลงไปซักผ้าในห้องใต้ดินนะคะ นี่แหละค่ะคือวันหยุดของเปียวก็จะหมดไปอีกหนึ่งวันนะคะ จึงใดก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมช่องของเปียว เจอกันในคลิปหน้านะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ